สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mook yunai วันนี้นะคะมุกก็อยู่ในความอึ้งค่ะ
อึ้งค่ะ
อึ้งของค่าเงินแคนาดาค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาจ่ายเงินค่าเทอมกันนะคะ ก็ตอนนี้นะ ค่าเทอมมหาลัยของเราก็ออกแล้วนะคะ ซึ่งค่าเทอมมหาลัยของที่นู่นเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นแบบเทอมๆนะทุกคนเขาจะไม่ได้แบบให้จ่ายรวดเดียวเลยนะ ซึ่งค่าเทอมแรกของเรานะคะ ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เหรียญค่ะ ก็คือเป็นแคนาดาดอลลาร์นะทุกคน ตีเป็นเงินไทยทั้งหมด เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดสามสามสี่ บาทค่ะทุกคน ก็คือเทอมแรกมีแค่ สาม เดือนนะทุกคนก็คือปาไปเท่านี้แล้ว ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมมันถึงแพงอะไรขนาดนี้เนาะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่ามหาลัยเนี้ยคณะวิศวะกับคณะเลขของเขาเนี่ยจะดังมากเลยทุกคน มันก็อาจจะแพงหน่อยเนาะ แล้วอีกอย่างเนี่ยประเทศแคนาดาเนี่ยเงินหมุนเวียนในประเทศเขาหลักๆเนี่ยมาจากเด็กอินเตอร์นี่แหละที่ไปเรียนต่อนะ เพราะว่าแคนาดานี่ถือว่าเด่นเรื่องการศึกษานะทุกคน คนอินเตอร์ก็เลยแบบอยากมาเยอะละมั้ง แล้วเงินหลักเขาก็เลยมาจากตรงนั้นเลยนะ เขาก็เลยต้องแบบอาจจะต้องแพงหน่อยอย่างนี้ แต่ว่าคณะวิศวะเนี่ยจะจะแพงเป็นพิเศษนะกว่าคณะอื่นๆ เพราะว่ามันได้ความรู้เยอะ แล้วก็อาจจะแบบบวกโปรแกรม co-op อะไรอย่างนี้ด้วยก็ประมาณนี้นะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งนะคะก็มาจาก rate ค่าเงินแคนาดาค่ะ เมื่อก่อนนะทุกคนหนึ่ง Canadian dollar เนี่ยจะเท่ากับประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บาทไทยเองนะ แต่ตอนนี้มันขึ้นเป็น ยี่สิบแปดจุดสามห้า บาทค่ะ ก็คือขึ้นแบบพุ่งพุ่ง ก็คือหลังจากสถานการณ์โควิดอะคือขึ้นไม่หยุดเลยทุกคนแทบจะไม่ลงเลยอะแล้วค่าเทอมมันก็ออกแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะมีเวลาให้ให้จ่ายให้ตรงเนาะ ถ้าสมมติเราจ่ายเกินก็คือ เดี๋ยวมันจะมีค่าภาษีอะไรมาเพิ่มนะ เราก็เลยต้องจ่ายตอนนี้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวค่าเงินมันจะขึ้นไปอีกนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเว็บไซต์ของโรงเรียน เปิดเว็บไซต์ของแบงค์ที่นู่นเนาะว่าจ่ายเงินค่าเทอมจากที่ไทยเนี่ยจ่ายยังไงนะคะ เพราะว่าจริงๆเราสามารถจ่ายเป็นเงิน Canadian dollar ของที่นู่นได้ แต่ว่าเงินเราไม่ได้อยู่ในนั้นหมดนะ ก็คือจ่ายที่ไทยเนี่ยสะดวกมากกว่านะ เราก็เลยโอเคเลือกแบบนี้เนาะ มันก็สามารถทำได้นะสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เราเคยจ่ายค่าเทอมไปแล้วนะ อย่างที่เคยบอกไปคลิปก่อนเนาะว่าเราเคยไปเรียนอังกฤษสำหรับวิศวะก่อนปีหนึ่งนะคะ ก็เลยเคยจ่ายไปแล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ยค่าเทอมมันจะไม่ได้แบบสูงขนาดนี้นะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่วิศวะเต็มๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือโอ้โห rate เงินอย่างแบบว่าอลังการมาก ก็อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ลิงก์มหาลัยก่อนเนาะสำหรับเรื่อง finance อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เข้ามาแล้วนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เลือกนะว่าเราจะ ทำ payment จากที่ Canadian Bank ก็คือแบงค์ที่นู่นนะ หรือว่า International Bank ก็คือได้ทั่วโลกเลยนะทุกคน เราจะจ่ายที่ไทยที่อเมริกาอะไรอย่างนี้ได้หมด ก็เลือกอันนี้นะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นให้เลือกระหว่างแบงค์สองแบงค์นะ จริงๆ อยู่ที่นู่นเราใช้ ซี ไอ บี ซี อยู่แล้วนะคะ เป็นแบงค์ที่ดีเนาะ เวลากดเงินออกมา ก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะถามนะคะว่าเรา working with agent หรือเปล่า ซึ่งตอนที่เราเข้ามหาลัยเนี่ยเราก็แบบไม่ได้มี agent อะไรเท่าไหร่เนาะ เราก็ตอบ no select the country you are paying from ก็ Thailand เลยนะคะ total fee แล้วต่อไปนะคะ เขาก็จะให้เลือก payment option นะทุกคน บอกเลยนะว่าเราต้องเลือกให้มันเป็นสกุลเงินของที่นู่นนะคะ เราจะเลือกเป็นสกุลเงินไทยไม่ได้นะ เพราะว่าเขารับแค่เฉพาะสกุลเงินเขาเนาะ ซึ่งเราเคยเลือกผิดไปรอบหนึ่งทุกคน ก็คือแบบทำเรื่องใหม่ทุกอย่างคือ โอ้ ครั้งแรกที่เราทำก็คือเลือกเงินไทยเวอร์ๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันไหนมันถูกสุดเนาะ เพราะว่าแม่เราน่าจะจ่ายได้ทุกอย่างนะคะ ก็เลือกนี้แล้วเนาะ ส่วนไอ้สองอันข้างล่างอะทุกคนมันมันไม่มีให้เลือกเป็นแคนาดานะคะ เราก็ต้องเลือกเป็นอันแรกอันเดียวเนาะ ซึ่งทั้งหมดนะคะ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยเนาะ อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดหก Canadian dollar ทำไมมันแพงอย่างนี้อะแพงมากเลยอะคิดเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่เลยดูดิก็จะบ้าตายอะทุกคน คือแบบเครียดเลยอะต้องเรียนให้จบนะเนี่ย ทุกคนค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาท ตะกี้คือเราลอยไปอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วอะมันแพงอะไรขนาดนี้ ตอนปีที่แล้วที่เราจ่ายมันยังไม่ได้แพงขนาดนี้นะ ก็อาจจะเพราะว่าตอนนั้นเงินมันอาจจะน้อยกว่าด้วยเนาะแบบค่าเทอมตอนนั้นอาจจะน้อยกว่า เครียดเลยอะ <laughs> นี่ก็เป็นกรอกข้อมูลของที่นู่นเนาะ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนาะ ซึ่งเราก็กรอกข้อมูล student detail นะคะ แล้วก็ payer detail ซึ่งก็คือแม่ของเราเนาะ แล้วเขาก็จะมาสรุป payment detail ตรงนี้นะคะ พอเราดูแล้วว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะ เราก็กด I agree อะไรก็ว่าไปเนาะ เสร็จปุ๊บนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็น ใบ instruction sheet ให้นะทุกคน ซึ่งชีตเนี้ยมันจะเป็นแบบข้อมูลการจ่ายอะไรก็ว่าไปตรงนั้นเราก็ต้องไปที่แบงก์ของที่ไทยนะคะ ที่เราจะไปจ่ายแบงก์ไหนก็ได้เนาะที่มันรองรับการจ่ายเงินต่างประเทศนะคะ แล้วเราก็ไปเอาไปยื่นให้เขาเลยค่ะ แล้วเขาก็จะทำเรื่องทำเรื่องแล้วเราก็จ่ายตังค์ได้เลยนะ ก็คือง่ายมากนะคะ เราก็ต้องปริ้นไปด้วยนะ เขาจะได้เอาไปทำเรื่องได้นะคะ เดี๋ยวเราไปปริ้นกัน หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่ามันมีทุนอะไรหรือเปล่า แบบมีทุนเต็มไหม หรือว่าได้ทุนครึ่งนึง ได้ทุนเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ เดี๋ยวระหว่างที่เราปริ้นเนี่ยเราจะมาบอกกันนะคะว่าทุนเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะสำหรับที่นู่น ก็ที่นู่นนะคะเราสามารถ apply ทุนการศึกษาได้นะ แต่ว่าเท่าที่เรารู้มาเนี่ยมันมันไม่มีทุนเต็มนะทุกคน เพราะเราเราแบบยังไม่เคยเห็นใครที่มีแบบได้ทุนเต็มหรือว่า apply ทุนเต็มอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะเราคิดว่ารายได้หลักๆของเขาเนี่ยมาจากเด็กอินเตอร์นะคะ เขาก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ให้ทุนเต็มเนาะ แต่อันนี้เราก็ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเราอาจจะแบบไปถามเพื่อนถามอะไรอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนที่อยู่ที่แคนาดาเราอาจจะมาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนาะ แต่ถ้าเรารู้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถ apply ทุนได้แบบว่าจ่ายเงินไม่พออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถ apply ได้ เวลาเรา apply เนี่ย อาจจะต้องมีแบบเปิดรายได้ครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะ ถึงจะได้ทุนเนาะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย ถ้าใครที่เลือก co-op นะคะ เวลาเราทำ co-op เนี่ย เราก็เหมือนทำงานจริงๆเลยนะ เราก็จะได้เงินเดือนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ แต่แต่เราต้อง apply งานที่ได้เงินเดือนนะคะ ก็แล้วแต่งานเลยนะว่าใครจะได้งานดี ใครจะได้งานไม่ดี มันก็มี มันก็จะมีงานแบบคล้ายๆ volunteer แต่เป็นงานอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เอาตังค์อย่างเงี้ย ก็ได้นะ ก็มีนะทุกคน แต่ว่าทางที่ดีก็เอาตังค์ไว้ดีกว่าเนาะ <laughs> ก็จะได้แบบว่าใช้กินอยู่ที่นู่นได้ แต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้เท่าค่าเทอมอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่อย่างน้อยมันก็ได้มาแบ่งเบาภาระในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปริ้นมาเสร็จแล้วเนาะ ทุกคนคือเครื่องปริ้นเราแย่มากดูสิ ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอไปแก้เครื่องปริ้นแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้นะคะ เราก็แก้ปัญหาโดยการฝากให้น้าปริ้นให้แล้วนะ ก็ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาลัยที่นู่นหรือเรื่องการจ่ายตังไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ ถ้าอยากติชมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้มุกไปละ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย